สวัสดีค่ะ YG และ SM ขาดทุนสะสม ถูกลดระดับธุรกิจโดย Korean Exchange ตามรายงานจากเว็บไซต์ allkpop เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม ได้กล่าวถึง YG Entertainment และ SM Entertainment ค่ายยักษ์ใหญ่จากวงการ K-pop เกี่ยวกับธุรกิจที่ถูกลดระดับจากบริษัทบลูชิพชั้นนำไปเป็นธุรกิจขนาดกลางปกติ เนื่องจากผลประกอบการทางการเงินที่ไม่ดี และขาดทุนอย่างต่อเนื่อง โดยก่อนหน้านี้ SM Entertainment ได้เลื่อนขึ้นไปเป็นบริษัทบลูชิพในเดือนมีนาคมปี 2008 ในขณะที่ YG Entertainment ได้เลื่อนขึ้นมาในเดือนเมษายนปี 2013 ถึงแม้ว่าทาง SM Entertainment และ YG Entertainment จะมีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดอื่นๆทั้งหมด แต่กำไรสุทธิและผลตอบแทนจากการถือหุ้นของพวกเขาลดลงอย่างมาก ทำให้พวกเขาถูกลดระดับ ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา SM Entertainment ขาดทุนเฉลี่ย 24,400 ล้านวอน ขณะที่ YG Entertainment ขาดทุนเฉลี่ย 1,800 ล้านวอนต่อปีเลยทีเดียว จากรายงานดังกล่าวนับได้ว่าเป็นเวลาเฉลี่ยเกือบ 10 ปีเลยทีเดียว ที่ทั้งสองค่ายได้เลื่อนระดับบริษัทขึ้นมาเป็นบลูชิพหรือบริษัทชั้นนำก่อนถูกลดระดับลงไปในที่สุด เนื่องจากสภาพคล่องทางการเงินของบริษัท และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตสถานการณ์ของทั้งสองค่าย YG และ SM เรียกได้ว่าอยู่ช่วงวิกฤตเลยทีเดียว ช่วงนี้ข่าวเสียๆมาบ่อยมากๆ ยังไงก็ขอเอาใจช่วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ